ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ ตอนที่ 6 สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาคริสต์ เรื่อง พิธีนมัสการขอบพระคุณพระเจ้า หรือพิธีมหาสนิท นิกายโปรเตสแตนต์
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
จากคราวที่แล้วพวกเราได้พาไปรู้จักกับพิธีกรรมที่น่าสนใจในศาสนาคริสต์กันไปแล้วใช่ไหมน้องฟิล
ใช่แล้วค่ะ
แต่จำได้ว่าพี่โชคดีกับน้องมีบุญบอกว่าศาสนาคริสต์นี้มีอยู่ด้วยกันสองนิกายในประเทศไทยของเรา
มีนิกายโรมันคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์ค่ะพี่ฟิล์ม
แล้วในนิกายโปรเตสแตนต์นี้พิธีมหาสนิทนี้จะมีขั้นตอนแบบนิกายโรมันคาทอลิกไหมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โชคดีน้องมีบุญ
พี่ฟิล์ม พี่ฟิวส์ ถ้าพวกพี่ๆมีข้อสงสัยเรื่องนี้ เดี๋ยวผมกับน้องมีบุญจะพาพวกพี่ๆไปดูพิธีกรรมของชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์กันนะครับ
ถ้าพี่ๆและเพื่อนๆทางบ้านพร้อมกันแล้ว ตามพวกเรามากันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
พิธีมหาสนิทของชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นั้น จะมีศิษยาภิบาล ผู้ช่วยศิษยาภิบาล ศาสนาจารย์ ผู้ปกครอง เป็นผู้ประกอบพิธี โดยเริ่มจากเตรียมชุดพิธีมหาสนิท ซึ่งประกอบไปด้วยถาดขนมปัง และถาดน้ำองุ่น โดยขนมปังและน้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นนั้น เปรียบได้กับพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์
ผู้ดำเนินพิธีจะกล่าวถึงความเป็นมาและความสำคัญของพิธี และอ่านพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏในหนังสือ 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 31 เพื่อให้ทุกคนเข้าร่วมพิธีด้วยท่าทีที่ยำเกรงพระเจ้า และแจ้งให้ผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ให้ละเว้นจากการรับขนมปังและน้ำองุ่น จากนั้นจะทำการอธิษฐานขอพระพร ผู้นำพิธีกล่าวเชิญให้ที่ประชุมยืนขึ้น แล้วจึงยกถาดขนมปังขึ้นอธิษฐาน ตามด้วยถาดน้ำองุ่น และกล่าวให้ผู้ร่วมประชุมนั่งลง
จากนั้นแจกจ่ายขนมปังและน้ำองุ่นให้แก่ทุกคน ผู้ประกอบพิธีอ่านพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏในหนังสือ 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 23 ถึงข้อที่ 24 บอกความหมายของขนมปัง เล็งถึงพระกายที่พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา และให้ที่ประชุมทานขนมปังพร้อมกัน ผู้ประกอบพิธีอ่านพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏในหนังสือ 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 25 บอกความหมายของน้ำองุ่นที่เล็งถึงพระโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่เพื่อไถ่บาปให้มนุษย์ และให้ที่ประชุมดื่มน้ำองุ่นพร้อมกัน
จากนั้นจึงอ่านพระวจนะของพระเจ้าที่ปรากฏในหนังสือ 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 26 และนำที่ประชุมอธิษฐานถวายตัวกับพระเจ้า ในการร่วมประกาศเป็นพยานถึงการทรงพระชนอยู่ของพระเยซูคริสต์ว่าเป็นที่มาของความรอดพ้นบาปของทุกคนที่เชื่อ และสิ้นสุดพิธีจะมีการถวายเพลง ซึ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับไม้กางเขน และพระโลหิตของพระคริสต์
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพิธีกรรมในศาสนาคริสต์เท่านั้น
ในตอนต่อไปพวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพิธีกรรมทางศาสนาอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะครับ